ครอยากได้เลคเชอร์สวยๆนะครับจดด้วยตัวเองนะครับแล้วถ้าเกิดจดสวยแล้วอยากได้ของพี่แม็กด้วยก็ inbox มาหากันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับมาต่อกันในเลคเชอร์ที่ 6 กันเลยนะครับต่อจากเลคเชอร์ที่5เนี่ยพวกเราทราบแล้วว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอะตอมนะครับก็ยังคงมีสิ่งที่เล็กกว่านั้นลงไปอีกนะครับเพราะว่าอะตอมเนี่ยก็ประกอบมาจากอนุภาคมูลฐานทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับได้แก่โปรตอนนะครับนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนโดยที่โปรตอนและนิวตรอนนั้นจะรวมกันอยู่ตรงกลางของอะตอมเลยนะครับเราเรียกว่านิวเคลียสนั่นเองครับส่วนอิเล็กตรอนนั้นก็จะมาวิ่งเป็นวงโคจรรอบๆนิวเคลียสนะครับดังนั้นเดี๋ยวนี้พี่จะวาดนะครับให้น้องๆดูนะครับอะตอมของธาตุธาตุหนึ่งซึ่งพี่รักยังไม่บอกนะว่าเป็นธาตุอะไรให้ทุกคนเดาเองครับธาตุนี้นะครับจะมีโปรตอนนะครับโปรตอน อยู่ 6 อนุภาคครับ และก็จะมีนิวตรอนอยู่อีก 6 อนุภาคครับ โอเคนะ กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> วาดนับไม่ถูกเอาใหม่นับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ละอ่ะเหลืออีก2ครับอีก2 1แล้วก็2ครับมีโปรตอนอยู่6อนุภาคครับ2 3 4 5แล้วก็6นะฮะ6แล้วก็มีนิวตรอนอยู่อีก6อนุภาคครับ1 2 3 4 5 6ครับอ่ะทุกคนวาดตามพี่แม็กมาเลยนะครับเรามาระบายสีกันด้วยนะหยิบปากกาสีขึ้นมาระบายสีนิวตรอนนี่เป็นสีฟ้าๆนะครับใช้สีช่วยเนี่ยจะได้เห็นภาพชัดเจนนะว่ามันมีนะครับโปรตอนกับนิวตรอนนะครับอยู่อย่างละทำไมเอ่ยอ๋อเท่าๆกันเลยนะครับก็คือโปรตอน6อนุภาคนิวตรอนก็6อนุภาคนะครับแบบนี้ และนะครับตรงนี้เราเรียกว่านิวเคลียสของธาตุ อะไรยังไม่บอกครับทีนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าภายในอะตอมนั้นจะต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าคำว่าเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับอย่างที่พี่แม็กได้เคยสอนไปในคอร์สนะครับเป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่าจะต้องมีประจุบวกและมีประจุลบจำนวนเท่ากันนั่นเองครับนะฮะดังนั้นเราจำได้ไหมเอ่ยว่าใครเป็นประจุบวกใครเป็นประจุลบงั้นขอเฉลยให้นะครับว่าโปรตอนนั้นจะเป็นประจุบวกครับอิเล็กตรอนจะเป็นประจุลบนะครับการที่มีประจุบวกมากกว่าเนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ใช่เป็นกลางทางไฟฟ้าหรือถ้าเกิดมีประจุลบมากกว่าก็ไม่ได้เป็นกลางทางไฟฟ้าคำว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าก็เลยมีความหมายว่าต้องมีจำนวนประจุบวกและมีจำนวนประจุลบทำไมกันเอ่ยเท่ากันนั่นเองนะครับนั้นในอะตอมของเรานะครับถ้ามีโปรตอนซึ่งเป็นประจุบวกอยู่6อนุภาคก็ต้องมีอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบอยู่6อนุภาคเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาวาดอิเล็กตรอนนะครับ6อนุภาคนะครับแบบนี้ใช่ไหมไหนตอบพี่แม็กซิ แบบนี้ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับเพราะพวกเราเนี่ยนะครับทราบกันดีว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปรวมอยู่ในนิวเคลียสใช่ไหมครับอิเล็กตรอนของเราเนี่ยนะครับมันจะโคจรอยู่รอบๆนิวเคลียสครับ อิเล็กตรอนนะครับทั้งหมด6อนุภาคนะครับทีนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ยพี่มักจะวาดแค่2อันก่อนครับมีอยู่6นะแต่ว่าแค่2อันก่อนเพราะว่าในชั้นวงโคจรที่1ของเรานะครับในชั้นวงโคจรที่1ของเรา นะอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับสามารถโคจรอยู่ได้เพียงแค่2อนุภาคเท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นกฎเลยนะครับจะเอา6อนุภาคมาใส่ในวงโคจรที่1แบบนี้ไม่ได้นะครับต่อมา งั้นอีก4อนุภาคเนี่ยต้องไปไว้ในวงโคจรไหนก็ต้องเอาไปไว้ในวงโคจรชั้นที่2นั่นเองครับซึ่งชั้นที่1เนี่ยยอมให้ใส่ได้มากสุด2อนุภาคส่วนชั้นที่2เนี่ยจะสามารถบรรจุอิเล็กตรอนอยู่ได้ถึง8อนุภาคเลยนะครับแต่ว่าเรามีอยู่6ใช่ไหมนะครับแล้วเราใส่ไปแล้ว2ใช่ไหมเราเหลืออีกเท่าไหร่เอ่ยเราเหลืออีก4นะครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนอีก4อนุภาคนะครับก็จะมาโคจรอยู่ในวงโคจรนี้เลยครับ วงโคจรชั้นที่2ครับ1 2 3แล้วก็4แบบนี้ครับมี4อนุภาคนะครับในชั้นที่2แล้วก็มี2อนุภาคในชั้นที่1ถ้าเกิดเรานับก็จะมีอิเล็กตรอน1 2 3 4 5แล้วก็6พอดีใช่ไหมครับโอเคนี่คือหน้าตาของอะตอมของธาตุที่มีชื่อว่านะครับปัญหาก็คือเราจะดูได้ยังไงว่านี่คือธาตุอะไรเราต้องดูจากจำนวนนิวตรอนหรือดูจากจำนวนอิเล็กตรอนหรือดูจากจำนวนโปรตอนนะครับวิธีการก็คือเราจะต้องดูจากจำนวนโปรตอนครับวิธีการก็คือต้องดูที่จำนวนโปรตอนนับเลยครับว่ามีโปรตอนกี่อนุภาคครับ1 2 3 4 5และ6อนุภาคครับถ้าเป็น6อนุภาคนะครับแบบนี้เราจะสามารถฟันธงได้ครับว่าจะต้องเป็นธาตุที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย คาร์บอนนั่นเองนะครับคาร์บอนเฉยๆนะครับไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์โอเคป่ะนะครับทำไมถึงมีคาร์บอนนะครับทำไมถึงเป็นคาร์บอนเพราะว่ามีโปรตอนอยู่6ตัวนะครับถ้ามีโปรตอน7ล่ะไม่ใช่คาร์บอนถ้ามีโปรตอน5ล่ะไม่ใช่คาร์บอนนะครับคาร์บอนต้องมีโปรตอน6ตัวเท่านั้นส่วนนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้โอเคไหมครับสามารถมากขึ้นกว่านี้ได้แล้วก็สามารถน้อยลงกว่านี้ก็ได้แต่โปรตอนเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าน้องๆดึงอิเล็กตรอนออกไปยังคงเป็นคาร์บอนถ้าน้องๆดึงนิวตรอนออกไปยังคงเป็นคาร์บอนแต่ถ้าเกิดน้องๆดึงโปรตอนออกไปปุ๊บจะไม่ใช่คาร์บอนอีกต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับฟังพี่แม็กนะมีนิวตรอนโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนเราจะดูว่าเป็นธาตุอะไรดูที่ใครเอ่ยดูที่โปรตอนถ้ามีโปรตอน6อนุภาคต้องเป็นใครแน่ๆครับเป็นคาร์บอนนั่นเองนะครับถ้าดึงอิเล็กตรอนออกไปเป็นอะไรไหมอ่ะยังเป็นคาร์บอนอยู่ถ้าดึงนิวตรอนออกไปก็ยังเป็น ยังเป็นคาร์บอนอยู่แต่ถ้าเกิดดึงโปรตอนออกไปปุ๊บหรือใส่โปรตอนเพิ่มเข้าไปปุ๊บแบบนี้หมดสิทธิ์อดเป็นคาร์บอนนะครับโอเคและสัญลักษณ์ของคาร์บอนนะครับจะใช้ตัวย่อเป็นตัว C นั่นเองครับ โดยน้องๆอาจจะเคยสังเกตนะครับว่าเราจะมีตัวเลขนะครับอยู่นะครับที่สัญลักษณ์ของคาร์บอนเนี่ยอยู่2ตัวเลขครับเป็นตัวเลขด้านบนกับเป็นตัวเลขด้านล่างแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเลขมวลครับด้านบนเนี่ยจะเรียกว่าเลขมวลนะฮะ เลข มวล ถ้าเราไม่ทราบนะครับเราก็จะมักเขียนเป็นตัว A เอาไว้ครับเลขมวล นะฮะส่วนด้านล่างของเรานะครับตรงนี้ด้านล่างของเราจะเรียกว่าเลขอะตอมนะเลขอะตอมนั่นเองนะครับถ้าเราไม่ทราบก็มักจะเขียนเป็นตัว Z เอาไว้แบบนี้ครับโอเคนะทีนี้เราจะใส่ตัวเลขนะครับ2ตัวนี้ลงไปได้ยังไงนะครับก็คือต้องทราบก่อนว่ามันคืออะไรกันบ้างนะครับเลขอะตอมของพวกเรานะครับนะเลขอะตอมคือเลขด้านล่างนะครับจะเป็นการบอกจำนวนโปรตอนครับจะบอก จำนวนของโปรตอนในนิวเคลียสครับ บอกจำนวน โปรตอนครับส่วนเลขมวลเลขด้านบนของเรานะครับจะต้องบอก นะครับจำนวน โปรตอนรวมกับนิวตรอนครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะสังเกตว่านะครับเลขด้านบนก็คือเลขมวลเนี่ยจะต้องมีนะครับค่ามากกว่าเลขอะตอมอยู่แล้วเพราะมันคือจำนวนโปรตอนและเอาไปรวมกับใครอีกเอาไปรวมกับนิวตรอนอีกนะครับดังนั้นเรามาลองนับกันดูว่าเราควรจะใส่สัญลักษณ์ของธาตุนี้เป็นอะไรกันดีครับเริ่ม ที่เลขอะตอมกันก่อนนะครับนับจำนวนโปรตอนจริงๆไม่ต้องนับหรอกเพราะว่าเป็นคาร์บอนเนี่ยจำนวนโปรตอนต้องเป็นเลขอะไรแน่นอนครับ เป็นเลข6แน่นอน ทันไหมนะครับต่อมานะครับเลขมวลครับด้านบนนะครับบอกจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอนก็นับกันนิดนึงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นับให้หมดเลยโอเคนับหมดเลยแบบนี้ได้เป็นเลข12ครับก็ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลือกเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ครับเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะฮะของธาตุที่ชื่อว่าคาร์บอนครับ สัญลักษณ์ นิวเคลียร์ นะครับ โอเคไหมทีนี้เวลาเราจะบอกว่าเป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะทำให้ทราบทันทีก็คือคาร์บอนต้องมีโปรตอนอยู่6อนุภาคแต่อาจจะมีนิวตรอนมากกว่าหรือน้อยกว่า6ก็ได้ถูกต้องไหมนะครับนะฮะดังนั้นหมายความว่าเลขข้างล่างเนี่ยต้องเป็น6แน่ๆถ้าเป็นคาร์บอนแต่เลขด้านบนเนี่ยอาจจะไม่ใช่12ก็ได้อาจจะเป็น14ก็ได้นะครับอาจจะเป็น14ก็ได้เพราะคาร์บอนในรูปนี้ของเราเป็นคาร์บอนที่มีเลขมวล12เราจะเน้นลงไปครับว่าเป็นคาร์บอน12ครับ ทันไหมนะครับมีเลขมวลเป็นเลข12นะครับเราจะเรียกว่าเป็นคาร์บอน12โอเคเนอะนั้นตอนนี้นะครับทุกคนครับสมมุติว่าถ้าพี่แม็กนะฮะจะวาดรูปคล้ายๆเดิมอีกรูปหนึ่งครับเอาเป็นรูปนี้เลยนะเอามาฮะและพี่แม็กก็ใส่นี่เลยฮะใส่โปรตอนเข้าไปครับทุกคนตอบพี่หน่อยครับถ้าเกิดพี่แม็กใส่โปรตอนเข้าไป2อนุภาคแบบนี้ยังเป็นคาร์บอนอยู่ไหมไม่ใช่คาร์บอนแล้วนะครับไม่ใช่คาร์บอนแล้วนะครับคาร์บอนต้องมีโปรตอนแค่6เท่านั้นครับต่อมาถ้าพี่แม็กใส่นิวตรอนลงไป2อนุภาคครับโอเคถามเลยยังเป็นคาร์บอนอยู่ไหม คำตอบก็คือยังเป็นคาร์บอนอยู่เหมือนเดิมครับนะฮะเป็นคาร์บอนแต่ว่าใช่คาร์บอน12เหมือนเดิมไหมครับไม่ใช่นะครับจะเป็นคาร์บอนอะไรครับทุกคนมานับกันนิดนึงครับเริ่มเมื่อกี้ตรงสีเดิมของเราเนี่ยนะฮะมันคือ12ใช่ไหมงั้นเราวาดเพิ่มอีก2ถูกต้องไหมครับงั้นตอนนี้ก็จะต้องเป็น14ครับถ้าพี่แม็กวาดรูปเมื่อกี้จะเป็นคาร์บอน12แต่พอเติมตรงนี้ลงไปปุ๊บนะครับจะกลายเป็นคาร์บอนนะครับ14โอเคนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับเราสังเกตว่าคาร์บอนเนี่ยก็จะมีได้หลายรูปแบบครับเป็นคาร์บอน12คาร์บอน14ก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญคือจะเป็นคาร์บอนได้พูดเป็นรอบที่108แสนล้านครับโอเคต้องเป็นใช่ครับต้องมีอนุภาคโปรตอนอยู่6อนุภาคเท่านั้นนะครับนี่คือจุดเน้นของพี่แม็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกน้องก็ได้รู้จักกับสัญลักษณ์นิวเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับก็เลคเชอร์หน้านี้ลงไปนะครับนี่คือหน้าตาของสิ่งที่เราเรียกมานานมากว่าคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือ C นะครับข้างบนเลข12ข้างล่างเลข6นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างที่วาดให้น้องๆดูแบบนี้นั่นเองนะครับพบกันใหม่นะครับในเลคเชอร์หน้านะครับพี่แม็กก็จะมาให้พวกน้องรู้จักกับธาตุที่เราสมควรจะรู้จักก่อนจะขึ้นม.1 เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้จักก่อนไปถึงนะครับสอนเลยอาจารย์สอนเลยแบบนี้น้องจะแบบ นะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แม็กด้วยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างถ้าเกิดอยากจะแนะนำติชมอะไรก็ตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเลคเชอร์ถัดไปครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
Over the hills and far from wide, she's waiting for love to be realized.